เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
My body went numb like a minute ago. I can't feel a thing from my head to toe. I lost my mind, man, I'm out of control. I can't stop, no, thinking I'm about to blow.
เอาละครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม LeagueofLegnedsWildRift กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็มากันกับการจัดอันดับในของ10 แชมเปี้ยนประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งคลิปนี้นะก็จะมาจัดอันดับในของ10 แชมเปี้ยนในตำแหน่งของ jungle นะที่ได้รับความนิยมกันอยู่ในสัปดาห์นี้นะซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมเนื้อหากันนะก็รบกวนเพื่อนๆนะฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดู 10 อันดับกันเลยนะ ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง
Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the
มากันการอันดับที่ 10 นะได้แก่ตัวละครของโยเนะนะครับผม top lane ก็ติดอันดับที่ 10 นะมา jungle ก็ยังติดอันดับที่ 10 อีกนะครับโดยตัวของโยเนะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะใน meta นี้นะแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้ละลายแทงได้ดีมากๆเปิด teamfight ก็ดีนะครับผมก็ตัวของโยเนะเนี่ยเป็นตัวที่อาจจะต้องใช้ skill play ในเรื่องของการเล่นสักนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นนะรับรองว่าใช้ไต่ rank ได้รัวๆแน่นอนโดยอัตราการชนะของโยเนะนะครับอยู่ที่ 51.20% ในตำแหน่งของ jungle นะครับ อันดับที่ 9 นะได้แก่ตัวละครของไดอาน่านะครับผมก็ไดอาน่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มามืดเหมือนกันนะครับผมไม่คิดว่าจะมาติด top 10 กับเขาด้วยนะโดยตัวของไดอาน่านะเป็นตัวละครประเภท mage เนี่ยที่สามารถเล่นเป็นแบบว่าสายเปิด teamfight ก็ได้หรือสาย one shot ก็ดีนะครับผมก็เขาเป็นตัวประเภทแบบ mage ที่สามารถ burst damage ได้รุนแรงมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ combo skill หรือการ auto attack นะครับผมแล้วก็มี skill ในเรื่องของการสร้าง CC ด้วยนะซึ่ง damage ของเขาค่อนข้างรุนแรงมากๆถ้าเกิดนะครับผมก็ตัวของไดอาน่าเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 51.23% นะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มามืดมากๆแล้วก็เป็นตัวละครลูกรักของผมอีกหนึ่งตัวใน WildRift เลย
Sick of this place, don't know how to stop when I'm feeling
อันดับที่ 8 ได้แก่ตัวละครของอามูมูนะครับผมมอมมี่แสนเศร้านะครับของเกม LOL WildRift นะครับผมก็เขาเป็นตัวละครประเภท tank mage นะที่จัดได้ว่ามี skill ในการสร้าง CC เปิด teamfight ที่โคตรจะโหดเลยครับผมและยิ่ง meta เนี้ยเป็น meta ที่พวกตัวละครโถมๆมันเยอะนะครับผมตัวอามูมูก็เลยมีแบบว่าบทบาทขึ้นมานะใน meta นี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่จัดได้ว่าทำทีมได้ดีมากพลิก fight ได้ดีนะเปิด fight ได้ดีแล้วก็มีความหนาในตัวแล้วก็สามารถสร้าง damage ที่ค่อนข้างมหาศาลได้แบบเป็น damage burst เรื่อยๆนะครับผมโดยอัตราการชนะของอามูมูนะครับอยู่ที่ 51.74% นะครับ อันดับที่ 7 ได้แก่ตัวละครของทินเดอร์แมนนะครับผมตัวละครประเภท AD Carry ตีใกล้นะครับที่จัดได้ว่าโหดมากๆเลย เขาเป็นตัวละครนะหนึ่งใน LOL WildRift ที่จัดได้ว่าตีคีได้โคตรจะหนักหน่วงเลย แล้วก็เป็นตัวละครที่มีจุดเด่นจาก ultimate นะที่ทำให้ตัวละครของเขานั้นเป็นอมตะประมาณ 5 วินาทีนะครับผม 5 วินาทีที่ยาวนานสำหรับคนที่โดนตัวของทินเดอร์แมนไล่ฟาดนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวของทินเดอร์แมนนั้นใน patch เนี้ยจัดได้ว่าโหดมากๆเลยถ้าเกิดนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากด้วยนะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาฝึกเล่นตัวของ jungle นะก็มี skill ในเรื่องของการเอาตัวรอด skill การเข้าออก teamfight นะครับผม CC ที่สามารถ slow ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็มี skill ในเรื่องของการเด้งเลือดนะครับก็ตัวของไทเนแมนนะครับผมมีอัตราการชนะอยู่ที่ 52.00%
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong.
อันดับที่ 6 ได้แก่ตัวละครของกากัสนะครับผมตัวละคร mage อีกหนึ่งตัวที่จัดได้ว่ามี skill ในเรื่องของการช่วยในของ teamfight ได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ตัวของกากัสเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่รูปร่างโมเดลของเขาอาจจะดูไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี้ยไม่สนใจรูปร่างโมเดลตัวละครแต่อยากที่จะได้ดาวจากการไต่ rank นะบอกได้เลยว่าตัวของกากัสนั้นค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์มากๆไม่ว่าจะเป็นเอาไปเล่นในสายเป็นสาย full tank นะก็สามารถเปิด teamfight ยืน teamfight ให้เพื่อนได้หรือจะเป็นสาย one shot ที่สามารถ burst ศัตรูให้หายไปได้ภายใน combo เดียวนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าดีมากๆเลยแต่อาจจะเล่นยากนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็น main กากัสนะบอกเลยว่า meta นี้เป็น meta ของเขานะสามารถหยิบมาไต่ rank ได้นะครับผมโดยอัตราการชนะของกากัสนะครับอยู่ที่ 52.5%
And tell me what's wrong and why you never said you felt that
อันดับที่ 5 ได้แก่ตัวละครของทารอนนะครับผม assassin สุดเท่นะครับผมที่เป็นตัวล่าสุดในบรรดาสาย assassin ทั้งหมดนะครับผมก็จุดเด่นของตัวทารอนเนี่ยก็คงจะเป็น skill 3 ที่สามารถทำให้เขานั้นมุดไปไหนก็ได้จากการปีนข้ามกำแพงได้แบบว่ากระโดดข้ามกำแพงแบบเท่ๆเลยนะครับผมมี skill ultimate ที่สามารถหายตัวนะแล้วก็ทำการใส่ดาวกระจายออกมาพุ่งแทงศัตรูได้ skill ที่ 1 ทำการสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแล้วก็ passive นะครับที่ทำการซ้าย skill ให้โดน3 stack แล้วโจมตีปกติเข้าไปทำการให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะเลือดไหลนะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถทำ one shot หรือ damage AOE ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของทารอนนะครับโดยอัตราการชนะของทารอนนะครับอยู่ที่ 52.50% อันดับที่ 4 ได้แก่ตัวละครของรัมมัตนี่ครับผมตัวละครที่เป็นตัวละครแต่ว่าเคาน์เตอร์ตัวละครสาย auto attack นะครับ AD กายภาพทั้งหลายนะครับผมเขามีจุดเด่นจากการใช้ skill 2นะที่ทำการเมื่อเขาทำการใช้ skill 2เนี่ยจะทำให้ตัวของรัมมัตเนี่ยเป็นแบบว่าเพิ่มเกราะขึ้นมานะซึ่งมันหนามากๆ นอกจากเพิ่มเกราะไม่พอนะตัวละครที่ไปตีเขาในตอนนั้นยังจะโดนสะท้อนความเสียหาย damage เข้ามาอีกนะครับเขาจึงเป็นตัวละครที่สามารถเคาน์เตอร์พวกตัวละครอย่างเช่นทินเดอร์แมนนะครับผมมาสเตอร์ยีหรือพวก AD Carry ที่เน้นในการ auto attack เป็นต้นนะครับผมโดยตัวของแรมัสเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นแท้งที่ถึกมากๆนะครับผมสำหรับสาย AD เนี่ยถ้าเกิดฝั่งเราหยิบ AD มาเยอะๆนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามหยิบรามัสมานี่บอกเลยว่ารามัสพังงาดแน่นอนนะแล้วนอกจากนี้นะเขาจะสามารถเอามาใช้ควบคู่กับการใช้ไอเทมอย่างเกราะสะท้อนนะที่ทำให้ skill 2ของเขาสะท้อนได้รุนแรงเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่า meta เนี่ยค่อนข้างมาแรงนะครับผมโดยอัตราการชนะของรามัสนะครับอยู่ที่ 52.53% อันดับที่ 3 ได้แก่ตัวละครของวีโก้นะครับผมตัวละครตัวใหม่นะสุดร้อนแรงที่ผู้เล่นหลายคนนะไม่คิดว่าจะให้เข้ามาใน WildRift ได้ไวขนาดนี้นะครับผมก็จุดเด่นของตัววีโก้เนี่ยเท่าที่ผมไปลองเล่นมาก็คือ passive ของเขานะครับผมที่สามารถโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็คือความสามารถของไอเทม Blade of Ruined King นั่นแหละก็ตัวของวีโก้มันถือดาบ Blade of Ruined King อยู่เนาะมันก็ได้ความสามารถตรงนี้มาแต่จุดเด่นที่แท้จริงของวีโก้นะคือความน่ากลัวของเขาเลยนะก็คือ passive นะครับผมในเรื่องของการที่สามารถแปลงร่างเป็นฝั่งตรงข้ามได้เมื่อเวลาแบบว่ามาตายใกล้ๆนะตัวของวิโก้สามารถสิงร่างตัวนั้นแล้วก็รี ulti ตัวเองแบบสับได้เรื่อยๆนะแล้วก็สามารถ Copy ไอเทมแล้วก็ skill นะของพื้นฐานที่ไม่ใช่ ultimate นะครับมาใช้ได้นะเขาเป็นหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าโหดมากๆเลยถ้าเกิดเขาได้แปลงร่างสับไปสับมาใน teamfight นะเป็นตัวละครที่เก็บ pentakill ได้แบบง่ายๆเลยก็ต้องยอมรับนะว่ามาตอนแรกๆเนี่ยผมยอมรับว่าตัวของวีโก้นะมันค่อนข้างอ่อนนะแต่พอได้รับ buff มาเนี่ยผมบอกเลยว่าวีโก้ตอนนี้โหดมากนะครับโดยอัตราการชนะของวีโก้นะครับอยู่ที่ 52.72% อันดับที่ 2 ได้แก่ตัวละครของริเรียนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวของริเรียใน patch นี้มาแรงมากๆเลยครับผมทำไมริเรียนะครับใน meta นี้ถึงมาแรงนะผมก็จะอธิบายให้เพื่อนๆแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือช่วงนี้บทบาทของตัวละคร fighter มันเยอะนะครับผมแล้วริเรียเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถละลายแท้งได้ดีมากๆนะครับจากความสามารถในของ passive ของเขาที่สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมแล้วเขาก็เป็นตัวละครที่สามารถสร้าง CC ได้แบบว่าเป็น CC หมู่ที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามหลับนะเวลาโดน skill อื่นของเขาถ้าเกิดกด ultimate ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเขาจึงเป็นหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆเลยนะใน meta นี้ยิ่งถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นพวกตัวละครประเภทแบบ fighter ที่วิ่งโถมใส่ๆอารมณ์ประมาณแบบพวกดาเลียสเซตอะไรพวกนี้ผมบอกเลยนะว่าตัวของลิเลียจะรังแกตัวละครพวกนี้แบบสุดๆเลยนะครับผมก็อัตราการชนะของลิเลียนะครับอยู่ที่ 53.73% นี่ครับผมก็จัดได้ว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับอันดับที่ 2 ของเราในคลิปนี้
Love me Hate me.
อันดับที่ 1 ได้แก่ตัวละครของเมาคายอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือแบบไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเบื่อหน้าพี่แกหรือเปล่านะแต่ต้องยอมรับนะครับผมว่าตอนนี้ใน list จัดอันดับนะครับผมของเซิร์ฟจีนเนี่ยตัวของเมาคายมัน top tier มากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะไปอยู่ตำแหน่งไหนก็คือแบบติดแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับผมแม้จะจำเป็น jungle นะครับผมหรือ top lane ก็ยังติดอันดับที่1นะครับผมก็คือตัวของเมาคายเนี่ยมันมีความสามารถในเรื่องของการยืน teamfight ให้เพื่อนได้จับศัตรูนะครับจากการสร้าง CC แล้วก็โซนพื้นที่จาก skill 3นะแล้วตัวของมอคายเนี่ยมันมี skill เร่งเลือดแล้วก็มี skill ในเรื่องของการทำ damage ค่อนข้างสูงนะครับผมเขาจึงเป็นตัวละครในช่วงนี้ที่แบบว่าเก่งสุดๆเลยนะน่าจะเป็นในเรื่องของการเปิด teamfight นะครับผมยืนให้เพื่อนนะครับผมเป็นตัวโง่ๆที่แบบเล่นง่ายๆเลยนะก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะก็แนะนำนะครับมอคาย meta นี้คือโหดมากๆนะครับแต่แนะนำให้เล่นเป็นสายแทงนะจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโดยอัตราการชนะของมอคายนะครับอยู่ที่ 54.46% ในตำแหน่งของ jungle นะครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการจัดอันดับในของประจำสัปดาห์นะครับผมของวันนี้นะซึ่งผมจะมาอัปเดตเพื่อนทุกวันเวลา 5 โมงเย็นนะสำหรับคลิปจัดอันดับแบบนี้นะผมเอาไว้เป็นแนวทางการศึกษาการเลือกฮีโร่นะว่าช่วงนี้เนี่ยผมประจำสัปดาห์นี้เขานิยมเล่นตัวอะไรกันอยู่นะก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็รบกวนเพื่อนนะฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks หรือพร้อมเพย์ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว WildRift ทุกท่านนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเล่นเกม LOL WildRift ให้สนุกและมีความสุขนะครับ
Got a few scars from my old past, but I know that I'll always be the one for you. I'll always be the one for you.